ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ อันนี้นาคก็เอาหวยลาวนะคะ ก็คือมาลงให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะฝนที่บ้านนาคก็คือตกอีกแล้วนะคะ แต่ก็ยังพอ พออัดคลิปได้อยู่นะคะเนาะแต่ยังไม่แรงนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ แพทย์เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนะคะเดี๋ยวมารับชม ว่าน่าจะพายุเข้านะคะเพื่อนพี่ ตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ มีเมื่อวานเนี่ยค่ะ ไม่ตก เมื่อวานนี้ก็ยังเออพอมี พอมีเอ่อลูกค้ามั่งนะคะเนาะ แต่วันนี้ฝนตกนะคะ มันเป็นวันตลาดนัดด้วย แต่ที่ร้านหน้าก็ขายได้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแหละ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เลย เอาลาวมาลงให้ได้ชมกันก่อนนะคะเนาะแต่ฮานอยนาคไม่รู้นะคะ ว่าจะได้ทำตอนไหน เพราะว่าฮานอยนี่คือ ถ้าฝนแรงก็ยังจะไม่ได้ทำนะคะ เนี่ยค่ะ งวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆพี่หวยลาวนาคนะ ใครที่กดติดตามนะคะนาคคิดว่ายังไงก็ต้องได้เนาะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนะคะนาคก็ เต็มเหนียวค่ะ <laughs> เต็มเหนียวค่ะ <laughs> งวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะ เดี๋ยวนาคก็ปรับกล้องแป๊บนึง งวดที่แล้วนะคะหวยออกหนึ่งสามแปดนะคะ เลขล่างหกหนึ่งนะคะเพื่อนๆพี่หนึ่งสามแปดเลขล่างหกหนึ่ง แล้วสูตรสองของหน้านะคะ สูตรสองของนาคนะ เข้าที่หลักหนึ่งเข้าที่หลักสามเข้าที่หลักหกนะคะ คือมาทั้งหมดเลยนะคะสามตัวนะคะเพื่อนๆพี่ จัดไปนะคะก็คือรวยๆนะคะ งวดที่แล้วนะคะเจ็ดสูตรหนึ่งสองสามเจ็ดสูตรเข้าสามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่เจ็ดสูตรเข้าสามสูตรนะ ก็จะมีสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็ สูตรสี่นะคะ สูตรหนึ่งสูตร สูตรสองแล้วก็สูตรสี่ วันนี้นะคะสูตรสูตรสองของนาคนะคะได้สองได้สี่ได้เก้านะคะเพื่อนๆพี่ สูตรสองของนาคนะคะได้สองได้สี่ได้เก้านะคะเพื่อนๆพี่ดูนะ อันไหนที่มันเดินดีนะคะเราก็สามารถที่จะเอา สูตรนั้นๆนะคะก็คือมามาเป็นตัวเด่นได้เลยนะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนะคะ คือ มันจะเข้ามันจะหลุดคือยังไงนาคก็ยังตามสูตรสองนะคะเพราะว่ามันกี่งวดแล้วเพื่อนๆพี่ดูนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองเลยนะคะเนี่ยถ้าวันนี้มาอีกนะคะก็เท่ากับว่าเดินมาสิบสองงวดแล้วนะคะยังไม่เคยหลุดนะ แต่งวดที่แล้วนี่คือมาทั้งสามตัวเลยนะคะมาหนึ่งมาสามมาหกนะคะเพราะว่าเลขของนาคเนี่ยคือมันเป็นเลขหลักนะคะเพื่อนๆพี่ต้องเข้าใจนะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วของนาคคือจะเป็นเลขหลักทั้งนั้น แต่ถามว่าให้นาคจับขั้วให้เนี่ยได้ไหมคือได้นะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ดูชุดนี้นะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดเน้นนะคะอันนี้บนนะบนงวดที่แล้วคือเข้าที่หลักสาม แล้วก็ล่างนะคะล่างเข้าที่หลักหกนะคะคืออันเนี้ยมันเน้นได้เลยบนคือบนล่างคือล่าง มันจะสามารถที่จะรู้ได้เลยนะคะถ้าสูตรของเขามันเดินอ่ะคือบนอ่ะมันจะต้องมาประมาณไหนคือจะต้องมีตัวไหนมั่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเนาะถ้า อ่า นาค ทำเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ อืมมันมันใช้เวลานะคะเพื่อนๆพี่มันใช้เวลานะคะเนาะถ้านาคทำเหมือนที่ เหมือนเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนหวยรัฐบาลไทยอ่ะเหมือนหวยรัฐบาลไทยชุด ชุด อ่า ชุด ชุดวัดใจนะคะชุดวัดใจบนชุดวัดใจล่างน่ะคือมันใช้เวลานะคะเพื่อนๆพี่เนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ อันนี้นาคก็ขอเน้นไปที่หลักมากกว่านะคะเนาะขอเน้นไปที่ อ่าชุดหลักมากกว่านะคะเนาะคือมัน น่าคิดว่ามันมันมันก็น่าจะดูง่ายแล้วก็ไม่ไม่ซับซ้อนนะคะเพื่อนๆพี่ ดูง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะคะ ดูง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็งวดใหม่นะคะเนี่ยค่ะ นี่หน้าทำเสร็จแล้ว คือหลักเลขนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะ หลักเลขมันจะออกมาแบบคล้ายๆกันนะคะ หลักเลขมันจะออกมาคล้ายๆกันนะ หลักเลขมันจะออกมาคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆพี่ บนได้ ได้ห้าได้สี่ได้หกนะคะ แล้วก็ได้เจ็ด หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆพี่ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะเพื่อนๆพี่เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เน้นนะคะ เน้นบนนะ อันนี้คือเน้นล่างนะคะ อันนี้คือเป็นชุดเน้นนะคะเพื่อนๆพี่ ถ้าสูตรของเขามันเดินดีนะคะ หน้าก็ ก็ว่ามันก็น่าจะโอเคนะคะเนาะใช่เพื่อนๆพี่ก็ดูตามนี้นะคะ แล้วก็อ่ะ มันจะไอ้นี่กันได้ไหม อืมมันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหน้าจะให้ดูอีกทีนึง เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นเป็นเล่มใหญ่นะคะ แผ่นใหญ่นะ แต่เดี๋ยวหน้ายังไม่ได้ ยังไม่ได้คำนวณ อืมมันมันจะได้หลักเลขตัวเดียวกันกับสูตรสองนะคะเพื่อนพี่ ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ดิมันได้สี่ ได้สี่กับเก้านะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนี่ยค่ะได้ประมาณนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเรียง น่าจะเรียงให้แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่แคปเอานะคะเดี๋ยวน่า จะถอด โทรศัพท์ออกจากที่จับก่อนเพราะว่ามัน มันเห็นไม่ชัดนะคะเนาะมันเห็นไม่หมดนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ เนี่ยค่ะ ชุดของนาคนะคะ มันเป็นชุดหลักนะคะเพื่อนๆพี่บนคือบนล่างคือล่างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ บนคือบนล่างคือล่างนะคะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้บนบนมีห้ามีสี่มีหกหกกับเก้าตัวเดียวกันกันเจ็ด ล่างก็หลักเลขตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นใหญ่ประมาณนี้แล้วก็ อ่าเล่มเจ็ดสูตรนะคะ เล่มเจ็ดสูตรก็คืออันนี้นะคะเพื่อนๆพี่ ถ้าเป็นส่วนตัวหน้าหน้าก็ยืนไปที่สูตรสองนะคะ จะเข้าจะหลุดยังไงคือถึงเขาจะหลุดก็ไม่เกินหนึ่งงวดนะคะ แล้วก็งวดต่อไปของเขามันก็เดินต่อนะ อืม เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะคะเนาะถ้าเป็นส่วนตัวหน้าหน้าก็ชอบสูตรสองนะคะ เพราะว่าสูตรสองนี่คือจริงๆแล้วน่าจะได้คะแนนกับเขามานี่ แต่ละครั้งนะคะก็พอประมาณนะคะเพื่อนๆพี่แต่ละครั้งนะคะก็คือพอประมาณนะ แต่งวดที่แล้วนี่คือ เต็มแม็กค่ะ <laughs> ถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆพี่ชอบสูตรไหนก็คือดูแล้วก็พิจารณานะคะ เพราะว่า ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องของนาคก็สนับสนุนในสิ่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นหวยลาวที่ออกวันนี้นะคะ คือวันจันทร์วันที่สามสิบแล้วนะคะเพื่อนๆพี่สามสิบคือวันจันทร์นะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ